สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ จอดมา สองสาม วันแล้วนะครับ เช้านี้ลองออกไปวอร์มเครื่องออกไปหาข้าวกินสักหน่อยดีกว่าครับ อ่าครับผมดูสิรถจอด สองสาม วัน สตาร์ทเครื่องนะครับ ทีเดียวติดหรือเปล่าโอเค โอ้นะครับ สตาร์ททีเดียวติดครับผม วอร์มเครื่องสักนิดนึงนะครับ ชดเชยรอบปกตินะครับคันนี้เครื่องเย็นติดเครื่องใหม่ๆรอบจะสูงนิดนึงเดี๋ยวสักพักนะครับพอเครื่องเริ่มร้อน ตัวชดเชยรอบก็จะปรับรอบลงนะครับลองเข้าเกียร์ดูนะครับเกียร์ไม่มีรอนะครับเห็นไหมครับออกตัวได้ทันทีไม่ต้องรอร้อนนะครับไปทางไหนดีนะครับไปไปหาข้าวทานกันเช้านี้เสียงเครื่องเงียบๆนะครับคันนี้นะครับเลี้ยวไม่ดังนะครับเงียบนะครับใช้งานได้นะครับระวังนิดนึงนักศึกษาเดินข้ามนะครับโอเคนะครับรถใช้งานปกตินะครับคันนี้เก็บงานมาสวยๆนะครับเครื่องเงียบๆนะครับแอร์เย็นเพลงมีฟังนะครับโอเคถึงหน้ามหาลัยแล้วนะครับพวงมาลัยมีนะครับลายนิดหน่อยตามสภาพนะครับหาซื้อใหม่ในกลุ่มได้ไม่กี่บาทครับหรือจะเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยซิ่งก็แล้วแต่เจ้าของเลยนะครับโอเคออกถนนใหญ่แล้วนะครับไปนะครับเลี้ยวไม่มีดังคันนี้นะครับรอบเครื่องนะครับไปสวยๆเลยนะครับช่วงล่างเงียบนะครับเก็บงานมาแล้วนะครับเปลี่ยนยางหุ้มเพลาขับใหม่นะครับเช็คลูกหมากนะครับโช้คอัพนะครับ set up มาใหม่นะครับเน็บๆเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวสักพักจะถึงร้านข้าวแล้วนะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนละกันนะครับขออนุญาตขับรถก่อนครับขอบคุณครับ